อ่ะเจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ วันนี้สิมา ถักไม้กวาดพี่น้องญาติโยม คือไม้กวาดของเฮา มาสิปาดตัวนี้ก่อนมันเหี่ยนพี่น้องมันเหี่ยน ปาดเชือกออกก่อน เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ร่นแน่เราก็ต้องได้ สาน เพราะว่ากวาดไปกวาดมามันก็เหี่ยนกันเลย มาถัก ไม้ สารวัตรสีกวดพริกโคตร <laughs> เลยมันเลยเหี่ยนพี่น้อง รุดน้ำ เป็นขวดบ่คือหมู่ ตัวนี้ก็อยากใส่เวลาแน่เด้พี่น้องบ่แม่นอันนั้นใส่อยากใส่เวลา แน่จักหน่อยหนึง มันอยาก ซ่า ต้องทักคันทักบ่คักมันก็หลุด ต้องบ่ให้มันหลุดนะ เชือก เดี๋ยว เพื่อที่ได้แต่ละอัน เขาก็สิมา พันเสือกแค่ก่อน บ่แม่นว่าสิ ท่านได้ท่านทักเลยพี่น้องต้องพันเสือกก่อน นี่ก็เป็นริ้ว ก้านข้าวเฮา เป็นริ้วก้านข้าวเฮา ว่า ด้ามไม้กวาดเนี่ยเขาก็เอาด้ามเก่ามัน พระอาจารย์ใส่ด้ามไม้กวาดไม้กวาดอันนี้เลย มีประโยชน์ ทักเองพี่น้องไป ซื้อเขาเจ้ามันก็แพง บ่แม่นถึกๆทักนี่ก็ได้ เพื่อที่ทักเป็นก็โอ้หลายเติบอยู่เด้ ว่าง่ายมันบ่ได้ง่ายพี่น้อง อ่ะแล้วพระอาจารย์สิกลัว ก้อนเสือกซะก่อน เพราะว่าเสือกเฮามันอยู่ใน ในอันนี้เบิดต้องต่อเสือกคันสิเอา ถิ่มก็สิได้ เสือก ต่อใหม่ ต่อต้องต่อ สาน ทักไว้ส่วนไม่ไว้ล้นๆแล้วมันล่มสองสามมือแล้วล่มพี่น้อง สานไว้ คันมันล่มก็บ่ได้ กวดดอกปาดกันเลยเพราะว่ามันล่มมันกวดใบไม้บ่ไป พี่น้องญาติโยมหลายคนก็ ก็สิเป็นอยู่ดอก หรือพ่อแม่อาจารย์หลายรูปหลายนามก็สิเป็นอยู่ถักไม้กวาด นี่บ่ได้มามาสอน ญาติโยมหรือมาสอนพ่อแม่พี่น้องเลยอาจารย์มาถัก ถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้ออกไปทางใดช่วงนี้เพราะว่า บ่ได้ไปทางใดมันล่มแน่ครับญาติโยมเพิ่นก็ ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮาก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจังรอเบิ่งว่าอาจารย์ถักเดี๋ยวสิ มันยาวหลายเดี๋ยวพี่น้องญาติโยมสิ ค้านเบิ่ง เอาสิเอาก้านมันนี่ สิบอัน ก้านมันสิบอัน ผู้เป็นก็ว่าง่ายพี่น้องผู้บ่เป็นก็ว่ายากเขาสิเกี่ยวทักเข้ามาแบบนี้ เขาก็ดึง เขาก็ดึง ดึงเพื่อให้มันแน่น ได้ละอันหนึ่งนี่ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ห้าคู่นี่ก็เป็นสิบอันพี่น้อง ทักเลย เกี่ยวมานี่ ผู้เป็นก็ทักง่ายพี่น้องขอแน่ใดขอแต่ให้ มันอันอยู่เพราะว่าเขาทักกวดเขาไม่ได้ทักขายพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า ว่าแต่มันบ่หลุด เขาบ่ได้ทักขายคันเขาทักขายมันสิเฮ็ดละเอียดกว่านี้เฮ็ดงาม คันเขาทักกวดนี่เขาทักอะไรก็ได้ขอแต่ว่าให้มันอยู่ กวดน้ำวัดน้ำว่า ไว้ให้สารวัตรศรีเพิ่นกวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน หาริ้วหาริ้วนี่ก็เป็นสิบ สิบก้าน ให้มันหนาแน่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ก็บ่ได้แล้วง่ายเลยพี่น้องมันหลายขั้นตอนอยู่ ดึงเข้ามาเลย สี่ เราสิง่ายมันก็บ่ง่าย บ่ได้ถักเป็นกันว่าง่ายพี่น้องแต่มันคนละสูตร สูตรไผสูตรมัน <laughs> พี่น้องญาติโยมเลย สอง สาม สี่ ห้า เอาสูตรไผสูตรมัน อ่ะพี่น้องขาเบื้องตอนใกล้สิแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ที่ อันนี้ทายให้เบิ่งอีกเพราะว่ามันยาว มันยาวโพด นี่คือ คืออันนั้นเลยพี่น้องตัวนี้ เกี่ยวได้บัด เขาทักกันเดียวแล้วเขาสิ เกี่ยว จัด เกี่ยวเขาสิจัดบัด สอด แรกนะครับสอดทุกคน โอ้ เป็นนี่เลย นี่เลย เสือกพอเสือกเสือกก็เรียกรุด เขาจัดเขาก็สิ เอามีดตอก ตอกขึ้นไป มีดก็อ่อน มีดใหญ่มันสิ ตอกง่ายพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์มาหามีดหนักก่อน เขาก็ ตอกขึ้นไป ตอกขึ้นไปเพื่อให้มันเสมอกัน จัดเป็นระเบียบว่ะ ว่าที่พ่อ พ่อเราจัดเป็นระเบียบ จัดเป็นระเบียบไหม มันหลายขั้นตอนพี่น้องกันโยมบ้านในเฮาอันนี้แล้วเฮาสิ เฮาสิ ถักได้บ้านเฮาสิ ถักให้มันอยู่บ้านนี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นสั้นแรกเด้เห็น เฮาก็สิเกี่ยวเสือกดึงเสือกให้มันแน่น อันนี้เฮาก็สิ อันนี้เฮาก็สิถักเนี่ย ต้องประสานแบบนี้ ปึ๊บมาเอาก็ เกี่ยวลงมา เกี่ยว เกี่ยวลงมานี้ ขึ้นมานี้ ปึ๊บ ไปตามริ้วมันบ้าน ไปตามริ้ว ดึง จุบลงมาไป ไปตามริ้วมันพี่น้อง จับริ้วมันไปนำ เสือกเขาเขามานี่ ดึง ดึงแล้วก็ดึงลงมานี่ บ่ต้องเอาจางคัก จางคักกวดบ่อยากไป เอาจางคัก เอาพอดีจังกวด ไว้เนี่ย เงาไว้พี่น้องกันที่ทายให้พี่น้องเต็ม เต็มสตรีมให้พี่น้องเบิ่งเต็มสตรีมมันยาว เพื่อที่แล้วแต่ละอันนี่เป็น อันนั้นพุ่นแล้วเป็นชั่วโมง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นะเดี๋ยวพี่น้องขาติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึง นะ นี่สั้นที่หนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง สั้นที่หนึ่งเอาที่ได้กิ้วดึง เพื่อให้มันแน่นจังหน่อย สั้นแรก สั้นแรกแล้วแล้ว ยังอีกสั้นหนึ่ง สั้นแรกจบ ออกมาประมาณนี้ นี่ ชั้นแรกออกมาประมาณนี้พี่น้อง ชั้นแรกเพราะอาจารย์บ่ได้เฮ็ด จางชั้นสองมันสิจางว่ะ ตัวแรก ตัวแรกประมาณนี้นะตัวแรก นะเดี๋ยวถามเบิ่งตัวที่ชั้นที่สองว่ะพี่น้องญาติโยมเดี๋ยวพระอาจารย์สิ ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง ชั้นที่สอง สิถ่ายเป็นบางช็อตเขาสิปล่อยให้มันยาวมันก็ยาวโพดพี่น้องแล้ว ชั้นแรก ชั้นแรกของเฮาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นไม้กวาดแข็ง ด้ามมันนี่พระอาจารย์เอา ด้ามไม้กวาดอ่อนมาเฮ็ด ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสั้นแรก สั้นที่สองก็เฮ็ดแบบเก่านี่แหละพี่น้องเขาจะทัดขึ้นมาแบบเก่าเอาทิปคือกัน ติดตามเบิ่งสั้นที่สองพี่น้อง พี่น้องถ้าเบิ่งตอนสานแล้วชั้นที่สองเพราะว่ามันยาวโพด เดี๋ยวญาติพี่น้องเบิ่งญาติโยมเบิ่งเบื่อพระอาจารย์ เพราะว่ามันยาว ให้พี่น้องเบิ่งสั้นแรกชั้นที่สองพระอาจารย์สานแล้วพระอาจารย์จะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันยาว มันแต่ละอันเนี่ยมัน มันบ่แม่น สิเฮ็ดง่ายๆพี่น้องญาติโยมเฮ็ดยากคือกัน อิหยังก็อย่าทุกสิ่งทุกอย่าง ปากเฮาเว้านี่มันเว้าง่ายบัดเวลาเฮาเฮ็ดนี่มันอยากเฮ็ดยากพี่น้อง ความเว้ากับความเฮ็ดมันบ่คือกันพี่น้องญาติโยม อ่ะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งชั้นที่สองมาชั้นแรกเฮาก็แล้วแล้ว แล้วอีกบ่กี่ นาทีหรือสามสิบนาทีประมาณประมาณอย่างอย่างสูงสุดสามสิบนาทีอย่างเร็วก็ประมาณยี่สิบนาที ติดตามเบิ่งชั้นที่สอง สองเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยตัวที่สอง เนี่ยแหละ สานแล้วแล้ว ตัวสอง อ่ะไปมักไปชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ พระอาจารย์ก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ละพี่น้องญาติโยมไปมักไปชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาติดตามพระอาจารย์เพราะว่ายอดติดตามก็ขึ้นห้าพันแล้วพี่น้อง ก็บ่มีหยัง เอาความรู้เล็กๆน้อยๆที่ พระอาจารย์มีความรู้มาทั้ง แบบนี้ ก็พระอาจารย์ที่เป็นนี่ก็ หัดนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือกันพี่น้อง บ่แม่นว่าเขาสิหัดเป็นเองพระอาจารย์ก็ เพิ่นหัดให้ก็ประมาณสองอาทิตย์ ก็บ่งามปานใดเฮาบ่ได้เอาเฮาบ่ได้เพื่อเอาความสวยงาม เฮาเอาพอกวดได้ตัวนี้ก็เป็นอาชีพอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้องคือสมมุติว่า สมมุติว่าพระอาจารย์สึกออกไป พระอาจารย์ก็ไปสานนี่ขายก็ได้ เขามีอาชีพ รองรับเฮาคือกัน คือว่าเฮา เฒ่าแก่ไปแก่ชราไป เฮาก็ไป ที่เฮาเข้ามา ในอยู่นำผ้าเหลืองอยู่นำ เอ่อ นำวินัยของพระเฮาก็ส่วนหนึ่ง ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ความรู้เฮามี เฮาไปเอา เอาบุญเอางานเป็นไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์มุ่นไปเอาบุญเอาศีลเป็นการเป็นงาน อยู่วัดอยู่ว่าเฮาก็เบิ่ง ไปแต่ละวัดเฮาต้องสังเกตว่ามันสิเป็นแนวใดแนวใดพี่น้องเฮาต้องสังเกตบ่แม่นว่าเฮาไปซื่อๆ คือเฮาไป พ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถักไม้กวาดหรือสอนสานไม้กวาดเฮาก็ไปเบิ่ง สักมื้อหนึ่ง เฮาละอำลาออกไปเฮาลาสิกขาออกไป เฮาคิดว่าเกิดเฮาไปบ่ได้เฒ่ามาแม่นบ่ เกิดมันเฒ่ามา เฮาไปบ่ได้ เฮาก็อาศัยตัวอาชีพตัวนี้ของเฮา สาน สานไม้กวาดขาย ก็ได้พี่น้อง เฮาอยู่นั่งอยู่เรือนซื่อๆนั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่เรือนเฮาสานเป็นเฮาก็สานเฮาบ่ต้องขายแพง ขายคันหนึ่งห้าสิบบาทหกสิบบาท สานคันสานอีหลีนั่น อันหนึ่งเนี่ยบ่พอ สามสิบนาที พี่น้องคันสานอีหลี มันแบบสานแบบเร็วๆอันนี้เฮาสานไปแบบว่า ไปเรื่อยๆสานไปไหนๆก็ได้อย่างที่ไรให้มื้อนึงให้ได้สองสามอันก็โอเคพี่น้อง อย่าให้ขาด ผู้เฒ่าเขานี่อย่าให้ขาดมื้อละร้อยก็พอเอาสานได้สองอันเขาก็ได้แล้วร้อยหนึ่งเขาขายอันละห้าสิบหรือหกสิบบาท อ่ะคลิปนี้พระอาจารย์ก็สิขอจบส่ำนี้ไปมักไปสอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง รอฝากคลิปใหม่พอกันใหม่คลิปหน้า